สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เจ๊มาถึงที่อุบลบ้านเกิดนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาทัวร์วัดนะจ๊ะ ตอนนี้เจ๊อยู่ที่วัดศรีนวลสว่างอารมณ์นะ พาเพื่อนๆมาชมธรรมาสน์สิงห์เทินบุษบกจ้ะ สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะเพื่อนๆ และสร้างเสร็จแล้วเมื่อปี สองสี่เจ็ดศูนย์ จ้ะ สร้างโดยพระอุปัชฌาย์วงศ์เจ้าอาวาสวัดและชาวยวนมีชื่อว่าเวียง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแกวเวียง เป็นงานศิลปะที่เกิดจากการผสมผสานศิลปกรรมและของไทยกับยวนจ้ะ นี่จ้ะ มาชมนะจ๊ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ เป็นศิลปะไทยยวนนะ เพราะว่าสมัยก่อนคืออุบลนี้เป็นจังหวัดที่ในภาคอีสานนะ จะมีคนยวนหรือเวียดนาม เยอะจังหวัดหนึ่งเหมือนกันจ้ะ นี่จ้ะ เป็นรูปสิงห์นะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นสถานที่ว่าให้พระภิกษุหรือว่าพระที่จะขึ้นเทศน์ขึ้นเทศน์ในธรรมาสน์นี่เพื่อนๆนะจ้ะ สวยงามมากเลย เป็นปูนนะจ๊ะ ศิลปะปูนปูนปั้น ส่วนอาคารเป็นไม้จ้ะ นี่จ้ะ นี่เป็นเจ้าอาวาสนะเพื่อนๆ นี่ทางด้านหน้านะ ด้านหน้าสวยงามมากเลย นี่จ้ะ เจ้าอาวาสรูปแรกนะจ๊ะ นะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่ทางขึ้นทางนี้จ้ะ นี่คือทางขึ้นนะ ก็จะหันหน้าไปทางโน้นนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะเป็นรูปทหารนะจ๊ะ นี่คือพระอุโบ พระอุโบสถนะ นี่จ้ะ จะถ่ายด้านข้างให้ดู ด้านหลังให้ดูนะ เป็นทุ่งนาเขียวขจีเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ เป็นควายเทียมเกวียนนะ ในสมัยโบราณจ้ะ นี่จ้ะ ภายในบริเวณวัดนะจ๊ะ ร่มรื่นมากเลยเพื่อนๆ อยู่ในอำเภอตำบลชีทวน อำเภอชีทวน จังหวัดอุบลราชธานีนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครแวะมาแถวอุบลอย่าลืมมาแวะที่วัดนี้นะจ๊ะ ร่มรื่นมากเลยสงบ นี่จ้ะ นี่เป็นเรือสมัยสมัยโบราณนะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะ เห็นไหม สวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ในสมัยโบราณเวลาธรรมาสน์ขึ้นเทศทำอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ จะหันหน้าออกมาทางนี้นะเพื่อนๆ นี่คือด้านหน้านะ เวลาเทศขึ้นธรรมาสน์เทศ เวลามีงานพิธีกรรมต่างๆ นี่จ้ะ มีเครื่องรางของขลังนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มีพระพุทธรูปเก่าๆนะ สมัยโบราณ นี่จ้ะ จ้ะ ใครเดินมา เดินทางมาเที่ยวแถวนี้อย่าลืมแวะเข้ามาสักการะนะจ๊ะ จ้ะ จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า